ขึ้นข้างบนก่อนให้แม่กิ้งดูดฝุ่นก่อนเร็ว แล้วดูดขนหนูก่อน yes เก่งมากค่ะ ไปเลยรอข้างบนที่นอนเลยเดี๋ยวนี้ตื่นเช้ามาไปนอนรอในเต็นท์เองเลยค่ะ ไม่ต้องให้บอกเลยอ่ะรอตรงนั้นก่อน เก่งมากค่ะ อ่ะหนมค่าตื่นนอน <laughs> 2 ชิ้นอ่ะ แล้วก็รอก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงเดี๋ยวลงข้างล่างกัน อ่ะกินดีๆเคี้ยวดีๆเคี้ยวให้แซ่บๆแซ่บพอไหม แซ่บพอไหมขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะเก่งมากอ่ะไป รอ ไปเดี๋ยวแม่ปิดแอร์ก่อนไป เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นปิดแอร์แป๊บหนึ่ง อ่ะไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว ฮะ ไปเลยแม่ตามพาเพลินไม่ทันแล้วเนี่ย ฮะแม่ตามพาเพลินไม่ทันแล้ว เอาไปค่ะ ไปก่อนไปก่อน อ่ะป้า เอาขวดส่งให้ป้าก่อนขวดส่งให้ป้า แล้วหนูเอาชามข้าวที่นี่ไปนี่ค่ะชามข้าวหนูไป เก่งมาก ไปค่ะ อากาศอบอ้าว อู้อะไรล่ะ เดี๋ยวก่อนเลยยังไม่ครบสูตรเดี๋ยวก่อน อ้าว ไม่หวัดดีหน่อยเหรอคะ โอ้ย ใส่ตู้เย็นดีไหนตู้เย็นอยู่ไหนไปหาตู้เย็นก่อนดิ ไปตู้เย็นอยู่ไหน ไปหาตู้เย็นให้แม่ก่อนตู้เย็นอยู่ไหน <laughs> โวยแม่ โวยแม่เหรอโวยแม่เหรอไอตูดหมึก แย่งแล้วแย่งแล้วป้าของมันไปเอาของมันไป แย่งของมันไปแย่งใบไม้มันไปอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยแย่งแล้วแย่งแล้วไม่ให้ฉีกไม่ให้ฉีก ทิ้งแล้วไปทำไงอ่ะทำไงอ่ะ หาใหม่หาใหม่ ป๋าแย่งแล้ว เป็นแมวเหรอ <laughs> เป็นแมวเหรอ ฮะ โอ้ยเก็บเศษใบไม้กินหน้าอดสูลูกแม่ พาเพลินจะทำงานเพลินยังไม่ได้เช็ดเท้าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเดินวนขึ้นที่นอนอีกค่ะขอพาเพลินเช็ดเท้าก่อนได้ไหม เดี๋ยวกินขนมก่อนอยู่ตรงนั้นก่อนแอร์ยังไม่เสร็จล้างฟิลเตอร์แป๊บหนึ่งอ่ะ ป๊ามาแล้วป๊าใส่ฟิลเตอร์แล้วมากินขนมก่อนเราอะมา กลัวไม่ได้ขนมอ่ะมาให้คอย ขนพาเพลินติดหน้าแม่เต็มไปหมดแล้วเนี่ยอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่ง อ่ะไม่ไปส่งป๊าเหรอไม่ไปส่งป๊าเหรอป๊าไปแล้วนะไม่สนแล้วเห็นแกกินบอกแล้วไงว่า ความรักอ่ะมันกินไม่อิ่มไปเคไปแล้วเขาไปแล้วตามไปส่งหรือเปล่า ตามไปส่งหรือเปล่า ไหนอะใส่เสื้อแล้วก็ไปนอน <laughs> ป้า ช่วยด้วย
พาเพลิน
พาเพลินใส่เสื้อแล้วถอยไปแม่เจ็บมาเล็บติ่งหนูเกี่ยวขาแม่
เนี่ย
อย่าแม่ก็ให้แล้วใส่เสื้อแล้วอะไรอีก ใส่เสื้อแล้วก็ทำไมอีกทำไม เนี่ย เป็นอะไร อ่ะน่ะดึกป้าด้วย อย่านะ รอป้าอาบน้ำออกมาก่อนอย่าหนห่วยนะ เข้าใจป่ะโมโหเห็นป่ะเห็นปากกันไหมเดี๋ยวซูมให้กัดตุ๊กตา โมโหดุนตุ๊กตา เสร็จตุ๊กตาตายตุ๊กตาตาย ให้ป้าอาบน้ำก่อนลูก นะเข้าใจป่ะป้าอาบน้ำก่อน โอเค โอเค ตกใจ มาทำอะไร ก็เมื่อกี้ให้ไปแล้วไง จะเอาอะไรอีกรอป้าออกมาอย่าพุ่งเข้ามาแบบนี้แม่ช็อกรอป้าออกมาจากห้องน้ำ ให้แล้ว อย่าเยอะแหมเห็นแบบแม่ให้เพราะว่าทิ้งไว้อยู่คนเดียวหลายชั่วโมงเห็นแม่ใจดีเอาใหญ่ เข้าใจไหม ไปนอนรอก่อนเดี๋ยวป้าออกมาค่อยกินนะคะ เพราะว่าหนูได้เยอะแล้ว เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหม หูดังเปิงนี่ หูดังเปิงนี่ <laughs> หูดังเปิงนี่ หูดังเปิงเอาไปนอนรอกับป้านอนรอป้านอนรอป้านอนรอป้า นะนะนอนรอป้านะ นะจะอะไรกับแม่นักหนามานั่งจ้องอยู่เงี้ย แม่กินยาไอ้นี่ เรียกว่าอะไรนะคะกินยาธาตุน้ำขาวท้องมันจุกๆแล้วจะกินยาธาตุกับแม่ไม่ได้ถ้าควรจะกินทุกอย่างของแม่ไม่ได้เข้าใจ เข้าใจนะ ไปนอน ยืนขาสองขาอีกแล้ว
ออย ออยยืนไม่ได้กินอยู่นั่นแหละ ช้าๆด้วยนะ ช้าๆด้วยนะ
ชอบ
เยอะนะเนี่ย
เอออ่ะเดี๋ยวโดด
ต้องเยอะ
<laughs> กินเยอะแล้ววันนี้แม่กับป๊าไม่อยู่ให้เยอะเลยกลับมา เออ เราจะขอบคุณไหม
ด้วย
น่ะเห็นไหมเจ้าเล่ห์สารกล
ขอบคุณด้วย แล้ว
ขอบคุณก่อน <laughs> สไลด์
ขอบคุณก่อน
ขอบคุณน่ะ
ขอบคุณก่อนเร็ว เร็วมา
เห็นปะมันร้ายอย่างเนี้ย
ขอบคุณด้วย เร็ว
ตาเหลือกตาเหลือก
ขอบคุณก่อน
เออไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ด้วยนะหน้า
ให้เงินมา
<laughs> เลือกตา
มารักด้วยรักใกล้ๆรักใกล้ๆมารักใกล้ๆเร็ว รัก
อ่ะ
รักใกล้ๆรักด้วย ต้องรักต้องรักด้วยเร็ว เนี่ย
อัพ
รักก่อน
รักปลาก่อน
รักก่อน
คนเราต้องรักกันทุกวันลูก
เร็ว
ไม่ใช่ว่าทำแค่ครั้งเดียวต้องทำทุกวัน
มารักก่อน
เออเดี๋ยวป้าเขาก็รักหนูแค่วันเดียวมั่งหรอก
ต้องให้แม่ดุเหรอ
ต้องให้แม่พูดสอน
แม่ต้องสอนรู้ไหม
เออ
เออ แค่นี้แหละไม่มีอะไรเลย
อืม
ก็รักได้นี่
เห็นไหมแค่นั้นแหละเออเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเอายะเดี๋ยวบูอีกอะ
ก็รักอ่ะ
รักเขาก็เลยรักหลอกจึงหยอกกัดอย่างเงี้ยเหรอเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เก็บแล้วเออพอแล้ว
รักอีก
<laughs> เอาเข้า
อ้าว
เลยใช่ไหม
เออใส่หูเลย
เออ เลยใส่หูแล้วก็ไปนอนแล้วก็ไปนอน
ใส่หูเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันบู๊กันอีกแล้วพอพอเดี๋ยวเอาโอ๊ยจุก โอ๊ยเออพอพอพอ
พอหยุดหยุด
แกงป่ามัน ป่าไม่เล่นกับมันมันเลยนอนอย่างนี้เลยค่ะมันโดดกันเล่นกับป๊าต่อมันไม่ป๊าไม่ยอมเล่นด้วยมันเลยทำแบบนี้ดูสิ เห็นปะแล้วดูหน้ามันดิเห็นปะ ร้ายกาจไหม เนี่ยร้ายกาจเนี่ยเห็นไหมร้ายไม่มีใครเกินเนี่ยไอ้นั่นแน่ นั่นแน่ลงหลุมเลยนะ นั่นแน่ ดูความ ขี้งอนแสนงอนด้วยเนี่ยแสนงอนอ่ะปาเขาเล่นด้วยแล้วไปลุกอ่ะปาด้วยเล่นด้วยแล้วไปเอาเล่นกับปาดิปาเขาเล่นด้วยแล้ว เขาเล่นด้วยแล้วเนี่ยอ่ะลุก
ขนมมันล่อ รู้ไหมเนี่ยฮะ เรียกได้ไหมลุกขึ้นได้ไหม ลุกขึ้น ลุก เร็ว ลุกหลบหลบ คนนอนอย่างเงี้ยแม่งวะ ไอ้ อืม ปีน
ไปเลียหน้าเลียตาเออ
โอ้โหเข้ามานี่กัดจมูกแหว่งเลยนะ
เออได้ยินป่ะเว้ยโทรศัพท์แม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้น้องไม่กินเนี่ยกัดจมูกเลย
ให้พ่อลูกเขาเถียงกันนั่นน่ะ หน้ามันเห็นปะเห็นหน้ามันปะ แม่กัดหางดีว่ะ แม่ก็กัดหางพาเพลิน เออกัดตูดพาเพลินเลย แง้ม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  แง้มแง้ม <laughs> โดนลุม
นอนกับป๊า
นอนโอเคโอเคนอนแล้วไม่กลัวแล้ว <laughs> โอ้ยมีลูกนี่ขนาดลูกเป็นหมาแล้วเนี่ยถ้ามีลูกเป็นคนจะขนาดไหนเนี่ย ฮะ โอ้ย